วันนี้เรามาดูวิธีการซ่อมบำรุงเครื่องตัดหญ้าเบื้องต้นนะครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็นเครื่องตัดหญ้า 260 เครื่องเล็กๆครับ ตัวนี้เบา เบาสบาย แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ ขั้นแรกเลยคือ เราใช้ไปสักพักครับผม หรือว่าใครที่ใช้ใหม่ๆก็ตาม เราต้องอัดจระบีเข้าตรงหัวเกียร์ตัวนี้ นี่ครับ เขาเรียกหัวเกียร์ พอเวลาหมุน เขาต้องการความลื่นตอนนี้เริ่มหนืดแล้วครับตัวนี้ หล่อลื่นลูกปืน หล่อลื่น <laughs> หล่อลื่นลูกปืนที่อยู่ข้างใน เขาจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ปกติเขาจะเป็น ประแจหกเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าตอนนี้หกเหลี่ยมไม่ได้อยู่กับผมอยู่อีกที่หนึ่ง มันก็เลยใช้คีมล็อก ขันออก โดยปกติมันก็จะ แน่นไม่แน่นก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับผม ร่วง เสร็จแล้วก็บางคนมีหัวอัดจระบีก็ดีครับผม แต่ของผมไม่มีก็เลยใช้ นิ้ว ความรู้สึกง่ายดี แล้วก็ค่อยๆอัด รูมันเล็กนะครับ อัดเข้าไป อัดแล้วก็หมุนนะครับ หมุนเรื่อยๆ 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 อัดเข้าประมาณสัก 4-5 รอบนะครับผม ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็เอามาอัดใหม่อัดใหม่แบบเนี้ย แล้วอายุการใช้งานมันจะนาน ถ้าใครมีหัวอัดก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วครับผม อัดเข้าทีหนึ่งได้เยอะแล้วก็ ไม่เปื้อนมือ ตัวนี้ก็ต้องทนเปื้อนหน่อยครับ แต่ว่าล้างออกก็ วิธีล้างออกก็ใช้ แฟบนะครับผม แฟบก็จะล้างออกง่ายมากๆ ถ้าล้างจะล้างไม่ต้อง ผงซักฟอก ผงซักฟอก นี่ก็จะอัดอีกสัก 2-3 รอบ อัดเข้าไป อัดเข้าไป จระบีมันอาจจะดูเหนอะหนะนิดนึงนะครับผมแต่ ด้วยที่ใช้มาเนาะมันยิ่งอัดเยอะยิ่งดีครับ ให้มันล้นออกบ้าง ตัวนี้ก็เริ่มลื่นแล้วครับ สักรอบแล้วกันเนาะ <laughs> จระบีเขียวหรือว่าจระบีแดงก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นแบบที่เหนียวๆแบบเนี้ย ผมว่า คุณภาพเขาจะค่อนข้างดีหน่อยว่าเวลาเราตัด รอบมันจัดนะครับ ความร้อนมันสูงต้องใช้อันที่หนืดๆนิดนึง มันจะอยู่ได้นานทำให้ลูกปืนอยู่ได้นาน ที่ผ่านมา ในบางครั้งผมลืมอัด ลืมแบบดูแลรักษาเขาแบบใช้อย่างเดียวก็ พังไปหลายหัวแล้วครับหัวเกียร์ โดนตอไม้บ้างโดนอะไรบ้างก็ โดนบ่อยๆก็ลูกปืนแตก เวลาเขาแตกเขาจะ มีเสียงเคาะแคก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 อยู่ข้างในเนี่ยนะครับผม มีเสียงเคาะแคกแคกอยู่ข้างในแล้วก็จะ ถ้าแตก เลยก็ จะฟรี หมุนไม่ค่อยไป ก็เหมือนคล้ายๆกับ เกียร์ลูดอย่างเงี้ยครับ จะเป็นแบบนั้นเลย หมุนไม่ไปแล้วก็มีเสียงแฟ่แฟ่ น่าจะลองเท่านี้ก่อน เพราะว่า อัดเข้าไปเยอะเหมือนกัน ชึบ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  โอเค ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตเข้า แล้วก็ไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับผม ลองดูนะครับบำรุงรักษากันบ่อยๆแล้วเครื่องตัดหญ้า จะได้อยู่กับเรานานๆครับผม <laughs>